啊。
大家好，我是 Laura，然后现在在中国传媒大学国际传播白羊班读书。
因为这这这边是美女最多的一一所学校。你们班有多少个人呢？
呃，四十多个，近
四十多个是吧？
对近我是班长。
哇，很牛啊！ทุกคนครับ ผมอะคิดต้องนานว่าเขาอะหน้าเหมือนใครหน้าคุ้นๆมาก但是你长得很像那个，真真的很像。
真的吗？
ทุกคนรู้ว่าเหมือนไหมเดี๋ยว 看一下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 。
不像不像不像，不是我说的，不是我。哇！我杨洋每次喊，Oh my god！
长得不漂亮就是不能不能不能入学，这样没有？
完全没有，
完全没有。
完全。
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวนะครับ อี พี นี้จะเป็นคลิป อี พี พิเศษที่ผมทำขึ้นมานะ ตามจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะบอกว่าอยากให้ผมพาทัวร์มหาวิทยาลัยในประเทศจีนต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอาจริงผมก็ไม่ใช่ expert เกี่ยวกับการเรียนจีนอะไรเท่าไหร่นะก็แบบว่าห่างหายไปหลายปีแล้วเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้นะ process การสมัครเข้าเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมจะทำได้ให้กับทุกคนเนี่ยก็คือการพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ ผมอยู่ปักกิ่งใช่ไหมก็จะเน้นพาทัวร์ที่ปักกิ่งก่อนก็แล้วกันและมหาวิทยาลัยแรกที่ผมจะพาทุกคนไปนะครับผมก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความพิเศษมากๆนะก็คือ中国传媒大学หรือภาษาอังกฤษก็คือ Communication University of China นะครับเป็นมหาวิทยาลัยด้านการสื่อสารมวลชนนะมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่ ขึ้นชื่อว่ามีนักศึกษา หน้าตาดีที่สุดในประเทศจีนครับโดยเฉพาะนักศึกษาผู้หญิงนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การปั้นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวของ ประเทศจีนนะดังนั้นเนี่ยการที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี้ได้เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในด้านวิชาการหรือว่าพวก สื่อสารมวลชน หรือว่าสายศิลป์เนี่ยก็ต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดีด้วยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ที่ทางเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับแต่แน่นอนว่ามหาวิทยาลัยที่จีนเนี่ยถ้าเกิดเราจะเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถเดินเข้าไปเองได้นะเราต้องมีนักศึกษาพาเข้าไปนะก็วันนี้เนี่ยก็จะมีไกด์คนหนึ่งนะไม่ใช่ไกด์หรอกก็คือเป็นเพื่อนของน้องคนหนึ่งครับซึ่งเขาก็ยืนอยู่หลังกล้องตอนนี้แหละ
นะครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อขุนนะครับ ก็คือว่าเป็นเอ้ยพี่พี่ขอโทษขอโทษ
ใครจำน้องขุนได้เนี่ยก็คือผมเคยไปถ่ายคลิปกับน้องขุนตอนคลิปทัวร์มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งหรือว่าเป่ยว่ายแล้วนะใครยังไม่ดูก็ไปดูคลิปนี้ได้นะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
น้องขุน เอาถืออะไรมา
อันนี้ผัดไทยครับ อาจารย์ภาควิชาภาษาเอ่อสวัสดีครับผมชื่อขุนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งเหมือนกัน อยู่ในสาขาฮั่นเจี้ยวเหมือนกัน
ก็คือคลิปนี้เนี่ยเพื่อนของน้องขุนเนี่ยก็คือเพิ่งรู้จักกันใช่ไหม
ใช่เพิ่งรู้จักกันเลย
ก็คือเป็นนักศึกษาปโทที่นี่
ใช่
เขาจะพามาทัวร์อ่าโอเคน่ารักไหม
น่ารักครับเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันว่าสาวที่มอนี้จะน่ารักขนาดไหน
น่า โอเคครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ไปครับเดินเข้าไปในมอกันนะครับโอ้ยอันนี้ต้องเป็นสาวฉวนเหมยแน่นอน หน้าตาน่ารักเชียว อือหือ มันต้องแต่งตัวขนาดนี้ไหมขุน
มัน ไม่พี่ยาอะ
ตัดผมมาใหม่ด้วยนะเนี่ยดูดิเสื้อหนังจ้ะ
เรามาเพื่อเจอกับสาวที่สวยที่สุดใน ประเทศจีนครับวันนี้
อ๋อโอเคโอเคได้ ทุกๆปีคือตามมหาวิทยาลัยจีนเขาก็จะมีการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ใช่ไหม แล้วการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ที่มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นที่จับจ้องมากที่สุดในบรรดามหาวิทยาลัยนะเพราะว่ามันจะรวมแบบว่าเด็กปีหนึ่งที่แบบว่าหน้าตาดีๆมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีเปิดภาคการศึกษาใหม่นะ
ครับ ก็คือรวมเฟชชี่นั่นเองนะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเดือนของมอเป่ยว่ายนะ
โอ้โหอันนี้
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปประตูเวสเกตนะครับผมก็คือเพื่อนขุนจะมา รอรับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยเจอเขานะแต่ขุนเคยเจอมาแล้วอันนี้ประตูทางเข้า อันนี้น่าจะเป็นเด็กมอชวนเหมยนะครับ นี่ มอนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนขุนมารับก่อนรอข้างหน้า
ครับ
แต่มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แค่มีผู้ชายด้วยแต่ว่าผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่ อ่า
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับนี่โรล่า
สวัสดีครับ
This is Laura. Hi.
โอเค可可以稍微呃呃自我介绍一下吗？
哦哦，
啊，
大家好，我是 Laura，然后现在在中国传媒大学国际传播白羊班读书，欢迎大家来我们学校玩。
本科、硕士都在这这边读是吧？
哦，我就是硕士在这边的，
你老家是是哪哪哪哪？
我老家是湖南的，
湖南是吧？
就是一个辣椒炒肉非常出名，大家有空可以去我家乡尝一尝。
啊啊啊
下次去长沙找我来玩，给你们当导游。
啊！โอเคครับเดี๋ยวจะให้วันนี้โรร่าจะพาทัวร์นะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ <laughs> เรือบังเอิญมาเจอน้องคนไทยครับผมนี่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
ชื่อนัทเหรอครับเรียนเรียนอะไรอยู่นี่ครับ
เรียนการสอนภาษาจีนอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อคือมีคนไทยเยอะไหมครับที่นี่
ครับ ที่นี่มีแค่ประมาณไม่ถึงสิบคนครับ
ไม่ถึงสิบคนใช่ไหม
ใช่มีเอ่อที่เป็นปริญญานักเรียนปริญญามีประมาณสามคนสี่คน
สามคนสี่คนเหรอ
แล้วก็ที่เหลือเป็นเด็กภาษา
อ๋อ อันนี้คือเรียนปริญญาโทใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เรียนปโท
อ่าจำพี่ได้เหรอ
เออเคยเห็นใน YouTube ครับ
อ๋อ ครับไม่นึกว่าจะมีคนไทยนะตอนแรกเนี่ยกะจะถามเขาอยู่พอดีเลยว่ามีคนไทยหรือเปล่า
มีแต่ว่าเนาะมอนี้นักศึกษาต่างชาติค่อนข้างน้อยครับผมเรียนที่นี่ตั้งแต่ปปตรีแล้ว
อ๋อครับ ปตรีแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อตอนแรกเขาจะว่ามหาวิทยาลัยนี้มีแต่ผู้หญิง
อ่า
ไม่นึกว่าจะมีผู้ชายอยู่เยอะด้วยอ๋อ
มี อยู่มีเยอะพอสมควรเลยครับ
คือเป็นมอที่ดังด้านภาษาด้วยนะใช่ไหมที่เนี่ยดังระดับต้นๆเลย
ใช่ใช่มี มีเอ่อคณะมนุษย์แล้วก็คณะที่เป็นภาษาต่างประเทศ
อ่าโอเค
มอนี้มอนี้ติดอันดับคณะภาษาต่างประเทศด้วยมีประมาณยี่สิบกว่าภาษา
โอ้
ถ้าเป็นเสี่ยวรู้
แต่ไม่มีภาษาไทยใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ๋อน้องชื่อชื่ออะไรนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษด้วย
ใช่ ชื่อชื่อนัทครับชื่อนัท
ชื่อนัทใช่ไหม
A few moments later.
这里是传媒大学打卡点对吧？
对，
叫什么来着？
雁栖湖。
叫喷泉对吧？
嗯，对，这个湖哦，不是，
啊，雁栖湖。<laughs>
是钢琴湖。
啊，我以为是这个杭州的那个西湖。
就是它，它叫钢琴湖，是因为很远看它是一个钢琴的样子。
<laughs> 嗯，
嗯嗯。然后那个喷泉冬天也会喷，
哦，哦，
然后我们把它称为中传的最强打工人，
嗯，
就因为非常非常冷的时候，它还在往外喷水。
อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินของมหาวิทยาลัยฉวนเหมยนะครับผมเป็นน้ำพุตรงนี้นะ แล้วก็จะมีนักศึกษาเนี่ยมานั่งชิลกันรอบๆเอ่อริมบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมขุนเนี่ยเขินใหญ่เลยนะ
อะไรพี่เค้ก
เดี๋ยวผมก็จะพยายามอยู่ห่างๆเขาไว้แล้วกัน ไม่อยากเป็นกขคนะครับ <laughs> แซวแซวนะแซวน้องก็เฉย你们这所学校比较注重传媒专业是吧？
呃，对，传媒，对，传播，
什么？是不是有很多明星在这儿边读书？
有有，
最最有名的是是谁？
贺峻霖，
我应该不知道。
对，是中国一个呃很有名、很帅的男明星，但我没有看在校内看见过他。
<laughs> 啊啊，哦，他还没毕业是吧？
对，
哇，
然后我们经常会举办一些活动，
嗯，
很多明星都会来我们这儿办活动。
哦，这样
是，嗯，像江生、丁真，呃，就是他们做一个综艺就来了，
啊
经常会有这种。
啊，这这边是美女最多的一一所学校，
<laughs> 不能这么说，
是吧？ <laughs> 因为我在百度百，
北京美女都很多。
哦，是吧？但是你们这边最是最多的，
哦，真的很
<laughs>
<laughs> 我百我百度了，
明显。
待会路上看到哪个美女可以采访她。
对啊，就是你，
现在是你，
<laughs> แบบมหาลัยล้ำมากนะครับทุกคน
真的很怎么说？
ดูดิ มีแบบว่าเป็นภาพสามมิติป่ะ
太酷了吧！
คล้ายๆแบบที่ญี่ปุ่นหรือว่าเฉิงตูเลยนะ
学生
อันนี้คือเป็นตึกโรงอาหารนะครับทุกคน สุดยอด这栋楼是那个食堂吧？
对，
你们学校有几个食堂呀？
呃，南苑、北苑、星光、
啊，
中蓝，然后南苑下关了。这里是我们最大的食堂了，
最大的食堂在这儿。那你一般在哪个食堂吃饭呀？
这里多一点。
是吧？啊，OK。อันนี้ก็จะเป็นหอพักนะครับ是吧？这个是学生宿舍对吧？
对，呃，对，
你住在哪一块啊？
啊，我住那一边，
哦，那边啊。
那边也有。
这这里的面积多大知道吗？
这我还不知道一个确切数字，但是中传挺小的。
是吧？啊，
嗯嗯。
我说那个你们北外比他们这边小，
更小，
对，更少，小多了。
真的吗？
更小，更小。
真的吗？
对，มหาลัยเขาใหญ่มากนะครับทุกคน คือแบบใหญ่กว่าที่คิดไปเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิ มหาลัยเขาเนี่ยที่ผมเช็คดูเนี่ย ทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น ตารางเมตรนะครับ ใหญ่แบบว่าใหญ่กว่ามหาวิทยาลัยที่แบบว่า เอ่อ ที่ผมไปมานะ เช่นมหาวิทยาลัยเป่ยว่าย เป่ยหยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ อันนี้พูดความจริงนะครับ
บูลลี่ครับ
<laughs> แล้วก็เอ่ออีกอย่างคือมหาวิทยาลัยฉวนเหมยเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ในเขตไห่เตี้ยน district เหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆนะ ก็คือมหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ย เช่นเป่ยว่ายเอ่อเป่ยจิง normal ปักกิ่งจิงหวา เป่ยหยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่ไห่เตี้ยน district ใช่ไหม แต่มหาวิทยาลัยฉวนเหมยเนี่ยเขาจะอยู่เขตเขาเรียกว่าอะไรเฉาหยางนะครับผม ซึ่งนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาจากมผมมปักกิ่งเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะ ต่อแบบว่าสองสถานีครับผม ต่อนั่งสายสี่มาลงที่ซีตาน จากซีตานนั่งอีกสิบสองสถานีมาลงที่ฉวนเหมยต้าเฉวยจ้านนะ ก็ไกลพอสมควรเลยนะครับ แล้วเท่าที่ผมสังเกตดูนะ นักศึกษามหาวิทยาลัยนี้เขาจะมีมีความแบบแฟชั่นเยอะมากนะ การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน แบบเหมือนแบบแต่งตัวหลากหลายมาก ถ้าเกิดเทียบกับมปักกิ่งนะ แล้วคนหน้าตาดีเยอะจริงนะครับคืออย่างที่น้องนัทบอกไปเมื่อกี้นะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้เน้นแค่เอ่อเอกหรือว่าสาขาสื่อสารมวลชนนะ ก็จะเน้นไปถึงด้านด้านของเอ่อภาษาต่างประเทศด้วย อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ภาษาใช่ไหม แต่ไม่มีภาษาไทย
比普通的大学。
อืม ตอนนี้ผมเหมือนมาเป็นก้างขวางคอทุกคน ตอนนี้ 现在罗拉要带我们
来，
来，
去看那个教室，教学楼，对吧？现在他们基本上都下课了吧？
嗯，
现在是饭点儿。
对
哦，还有这个小屏幕。
对，上面其实会显示，这你看，呃，就是会显示是，
课表。
对，
哦，
什么时候在上课。
哇，北大没有啊。
真的吗？
对，
它应该是有不同的教室，那个就是电脑，而这边可能是那种，
对，嗯。
讨论的吗？
对，有点小组讨论。
อ๋อ อันนี้เป็นห้องแบบว่าห้องแบบ discuss นะครับผมโอ
然后我带你们去我们就是白羊班专门批的教室，
้
好的。
โอ้โอเค
嗯，就很典型的一个。
啊，你也在这边上课是吧？
对，然后我自习也喜欢在这边。
平时你你们班有多少个人呢？
呃，四十多个进，
四十多个是吧？
对，进，我是班长。
哇，很牛啊！那你那个有留学生吗？
啊，没有。
没有，全都是中国人，是你是班长，
嗯嗯嗯嗯，
厉害！哇哦，
还是挺舒服的。
嗯，哦，
哪里有空闲，然后他们想要去自习的话，就可以选这些空的地方。
哦，哦，这样可以直接在这个屏幕上
密码学是什么？
选吗？
呃，也不是，他就是给你看的。
密码
要那个预定的话，要在那个系统上自己预定是吧？预约，哦，是吧？
嗯，
啊，我看，
这个预约的话，图书馆要预约，这里就不需要了，
哦，读书，哦，我看
你就找空教。
我我看一下你们读些什么课，
好啊，
英语新闻
制作，
制作，哦，国际新闻，啊，这是传媒，都是传媒方向，还有还有什么？还什么
对对，影视剧，
影影视影视剧、
对，
电影、
摄影，
摄影史，哦，ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสื่อสารมวลชนหมดเลยนะ
嗯
อืมนิเทศวารสาร
แล้วก็มี 英语ด้วย
嗯，
ผมอะคิดตั้งนานว่าเขาอะหน้าเหมือนใครหน้าคุ้นๆมาก คือเขาหน้าเหมือนดาราจีนคนหนึ่ง我在对着镜头说话，但是你长得很像那个，比如是那个赵露思，啊，
好多人，呃，也不能这么说，<laughs> 我
好人， <laughs> 好，真真的很像，
真的吗？
对，真的很像，
没有，只是特定角度。
而而且而且赵露思在泰国非常的火，
哦，我知道，我也很喜欢他，我非常喜欢赵露思。
是吧？哦，你是他的粉丝哦，
嗯嗯，
粉丝你长得跟他很像，
<laughs>
然后
不敢当，不敢当。
你你你你知道吗？我我上次在北大
嗯，
遇见了赵露思，
哦，他来了，
呃，我
本人
我给你看一下，找一下，
有那个图。
不是图，我还录了视频呢，我是不是删掉了？我看一下，
我觉得赵露思很元气，很少女，而且很明媚，对，我很喜欢。哇！我杨洋每次喊他妈二三十个，Oh my god！
嗯，是吧？啊，
为什么他叫赵露思啊？
这个是一个梗。
哦，就是随便找就该火。
<laughs> 你你你刚才真的很相信是吧？
对啊，你就该火。
抱歉。
大家都请 follow。
<laughs> Thank you。哎，等一下，我们呃，这个孔子吗？
啊，对，这是孔子像。
啊，我觉得那个大多数的高校都会有那个孔子的雕像，对吧？
嗯，因为他是万世师表，
嗯。
就是老师都奉他为。
อ่าโอเค
哦，
อันนี้ลอล่าไปถ่ายรูปมานะ
我我会不会被网暴？
ว่าเอ่อรูปนี้เนี่ยเหมือนจ้าวลู่ซือหรือเปล่า
因为你看我的，我，
โอ้ 这个真的很像
你看我的头像，我给你们看我的
真的。然后你的这个
哦
头像。对，我很喜欢赵露思，然后我头像就是她。
啊，真的很像ทุกคนรู้ว่าเหมือนไหมเดี๋ยว 看看一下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 
不像不像不像，不是我说的，不是我。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเลยเฮ้ย真的很像เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนจริง
真的中传的赵露思就在我们这
เฮ้ย
不不不。
了，
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
小心小心。
小心小心我这个也是另一个打卡点是吧？
对。
这个是 C U C
嗯。
Communication University of China นะครับ
嗯哼。
อันนี้ก็เป็นช่วงแบบ毕业季是吧？
嗯。
今天哦，最近有人来拍毕业照。
อันนี้ก็เป็นตามมหาวิทยาลัยนะครับ Communication University of China 中国传媒大学อันนี้เตี้ยนชื่อ学院นะครับ หรือแปลตรงตัวคือคณะโทรทัศน์นะครับผม这个学院也有明星是吧？
嗯，这个不太清楚，其实。呃，如果明星的话，一般播音、主持、表演他们专业多一点。
啊อืม อ๋อโอ้โห ดูกันครับ เห็นสาวๆป่ะ ดูดิเขาแต่งตัวกัน อุ้ยมีแต่คนน่ารักน่ารักอะ这个是什么国众大楼อ๋อ อันนี้เป็นงานใบเหนียมั้งงานใบเหนียของแบบว่านักศึกษาที่จบในปีนี้นะครับ
อ๋อ毕业生晚会
对，就是就是今天晚上。
อ๋อ Rora，咱们现在去哪儿呢？
我们现在去吃饭，
吃饭是吧？好，
去北苑食堂吃饭。
北苑食堂，OK。อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนักศึกษามหาวิทยาลัยนะ
嗯。
อันนี้เป็นวันบายเนี่ย
วันใบเนี่ย
就是那个
毕业
留学生晚会，
毕业晚会
毕业晚
<laughs> 什么留学生
毕业生晚会。
<laughs> อันนี้ก็เป็นตึก International Education Center นะ เป็นตึกที่นักศึกษาต่างชาติ เขาจะรวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็คือแทบทุกมหาวิทยาลัยนี่แหละ ก็จะมีตึกสำหรับนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะนะ แต่ที่นี่เขาบอกว่านักศึกษาต่างชาติไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวว่าเข้ามาดูแป๊บหนึ่ง มันคืออะไรเนี่ย一般留学生会在这边上课，
嗯嗯，
还有进修进修班吧，就是这边
有吧？
有人就是专门学汉语的那个。哦，
มีมี
โอ้ตรงนี้สวยมาก
อืม
ปกติตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ใช่ไหม这是什么？
这是新建的，
啊，是一个洞是吧？其实它会，
就是穿过去的，很漂亮的。
嗯，走吧。你校园真的很美。ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่โรงอาหารนี้กันนะครับ这个食堂的特点是什么？
二楼挺贵的。
二楼挺贵，这是特点。
<laughs> 哦，不是，
啊。
就是我觉得挺，就是那个就是嗯，种类很多，
种类很多
嗯嗯，然后可能也会有泰国这边会比较喜欢吃的，嗯，
啊。哦，哦，是吧？
所以特意带你们来的这里。
有泰餐是吧？
呃，你们可以看一下，
啊，OK，这是泰式特色美食。
哎，对，
โอ้ 有吗？
那个泰式面包咖喱鸡很好吃哦。
哦你
นี่มีอาหารไทยด้วยนะครับทุกคน
都有。
มีฮอตพอตไทยสไตล์แล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่ไก่นะ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะ โรงอาหารคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ
讲一下。
อืม โรงอาหารเหมือนแบบว่า feel ร้านอาหารมากกว่านะ ดูที่นั่งเขาสิเป็นไม้อย่างนี้นะ แล้วเป็นโต๊ะโต๊ะละสี่คนนะครับ โอ้ยมีเป็ดปักกิ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวจะให้เขาแนะนำเลยนะ你推荐吧
我推荐。
北京烤鸭是吧？你说
对，北京还好，你们可以点一份，然后另一个人点泰餐也行。
OK OK
你们可以测评一下这些泰餐正 不正宗。
All right
是不是他的
ไปเดี๋ยวไปสั่งคุณไปสั่งเลย สั่งอาหารไทย น้อยมหาลัยมากนะที่จะมีอาหารไทยอยู่ในแบบโรงอาหารมหาวิทยาลัยนะครับผม他不让我们付钱
应该的，中传人都很那个大方。
大方？
คือตามสไตล์คนจีนเลยทุกคน เวลามาเยือนถิ่นเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้จ่ายเงินไม่ยอมให้เลี้ยงเลยนะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเออไม่ยอมให้เขาเลี้ยงเนี่ยเขาจะไม่คุยด้วย ก็เลยต้องยอมให้เขาเลี้ยงนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูว่าเขามีอะไรกินบ้างนะครับโอ้ยมีขาหมู
要吃什么？
อ๋อ看一下我刚才
这三杯鸡，
อ๋อ
这三杯鸡，这排骨。
น่ากินกว่ามอผมอีกอะอ่าว่าไงคุณโอ้นี่เป็นข่าวยาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็ดย่าง
เป็ดปักกิ่งนะครับผมลอล่าบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น特色เป็น signature ของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น signature ของที่นี่
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูร้านนี้ว่ามีอะไรกินบ้างอ๋อก็จะเป็นอาหารตักแบบเดิมนะครับ เหมือนมหาลัยทั่วไปนะ อันนี้เป็นอะไรเป็นหมี่เย็น ระหว่างรอกับข้าวเนี่ยเราผมมันมั้ง
哦哦，是我们。
啊，我是啊。
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องลอล่านะ ว่ากว่าจะมาเข้ามหาวิทยาลัยนี้ได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะ我想问你一个问题，就是说，呃，因为传媒大学也也属于一个二幺幺学校是吧？
嗯嗯
而且因为很很多那个高中生都想到这边上学，录取的难度大不大？
嗯，我觉得得看吧，因为我是保研上来的，然后我当时就是通过比较普通的预推免流程，
嗯啊
然后会有老师给你们面试，面试通过之后就在那个系统上面点那个点打勾就行了。应该传媒类还是有难度的，
啊嗯，
但是我觉得还好吧。
是吧？
<laughs> 嗯
然后你毕业后的打算呢？有还想想好了吗？
嗯，没有想的很具体，
嗯
就是现在还在探索。
嗯
像我的话，可能国内的一些国企，然后新闻方面的，像新华社这种新闻的工作岗位，然后像我现在要去的芒果这种综艺
啊
电视台，就是都有可能，
嗯
没有说很绝对要去哪。
哦，祝你一切顺利哦。
欢迎大家报考中传，中传就是真的非常好，我体验也很好，就是老师们、同学们都很友善，而且校园环境也很漂亮。
哦哦哦，还有还有个问题，就是说啊、报考中传的的话，
嗯，
那么呃，那个外貌有有关系吗？
没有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 
没有是吧？就比如说，哎，你你长得长得不漂亮，就是不能不能不能入学，这样没有？
没有，完全没有，
完全没有，
完全没有，大家都是靠才华，靠实力。
<laughs> 靠才华是吧？啊，但是我我我我觉得那个这里的学生很多都是那种什么呃，外貌也长得很美，然后又有才华啊。
真是
因为去中国顶尖大学。
这是饮料，
อันนี้แกงกะหรี่ไก่นะครับผม โอเค คุณ
品尝一下
开动吧
啊。
แกงกะหรี่ไก่ก็อร่อยแบบ unique นะ อาจจะไม่ original เหมือนของไทย แต่ว่ามันก็อร่อยแบบจีนๆนะครับ ไม่ได้แย่โอ้
课吗？
我在香港读书的时候，啊，我想学你很帅，
你说是我很帅吗？
嗯，
หล่อมาก คุณหล่อมาก
คุณหล่อมาก
ใช่ คุณหล่อมาก
หล่อมาก
Yes
หล่อมาก
อ่า
หล่อมากหล่อมากขอบคุณค่ะ这女生是怎么说来着？
女女生ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
对
啊，
คุณ呃你很帅怎么说？刚才教你
忘了，现在是忘了。
คุณหล่อมาก
คุณหล่อมาก
ใช่ คุณหล่อมาก
帅是是的意思吗？
对哇你很语语感很好มหาวิทยาลัยฉวนเหมยเขามีแบบว่าของที่ระลึกประจำมหาวิทยาลัยด้วยนะ ก็เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปครับนี่ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะ C ก็ย่อมาจาก Communication University of China นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ เป็นปีก่อตั้งมหาวิทยาลัยนะครับ มีกระเป๋า มีหมวก แล้วก็หนังสือเรียนต่างๆ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือเรียนพวกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับโฆษณา สื่อสารมวลชนต่างๆนะครับ นี่ผ้าพันคอก็มี เฮ้ยสวยนะเนี่ย อารมณ์แบบเหมือนมหาลัยฝั่งอเมริกายุโรปอะไรเงี้ย โห อันนี้สวยเลย สีดำ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Communication University ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟนะ เดี๋ยวเรามานั่งกินของหวานกันต่อ น่านั่งมาก
都都喝吧。
แบบดูดีกว่ามอผมอีกนะเนี่ย ดูดิ เอาอะไรอ่ะชินี่กับ蛋糕
这个有吗？
你喜欢吃奶抹茶是不是？
<laughs>
你可以叫没？
เอาก็ได้
嗯，来，
เอ่อ饮料是吧？
嗯，两两个套餐
两个是两个套餐，
哦，หรือว่า单单点
单点也行吧，没事没事，就就就一个蛋糕，
单点单点没事单不了，
比不了，
比不北大都比不了吗？
就没有没有北大比不了。
为什么？
我也不知道北大没有这么好的咖啡厅，
咖啡厅
它只有那个在食堂的很小的一家咖啡厅，叫 Paradiso，知道吗？
不知道。
อ๋อ อันนี้เป็นหนังสือที่都是借的是吧？不是不不是不是买的，
嗯嗯，
都是那种什么
这都
电视技术研究探索。你经常在这边学习吗？还是来图书馆的比较多？
嗯嗯，图书馆比较多。真的可以吗？
可以
你会睡得着吗？
睡得着，
你要相信自己就能睡着。
行，
快一点到。
ไม่ 你你快点快点哎เดี๋ยวตอนนี้ขุนกินไม่หมดนะ
快一点，我会
เดี๋ยวผมกินช่วย
快一点啊，有点紧张了。
อ่ะทำยังไงอ่ะ คุณพี่เชื่อคุณทำได้อุ้ยสมกับเป็นเดือนเปิดไหว้จริงเว้ยโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะเราก็ลุยกันมาเกือบทั้งวันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณรอล่ามากเลยนะครับเออ谢谢你今天的招待是吧？
谢谢你们，谢谢你们，很开心认识你们。
下次带你去一家泰餐，在北京最正宗的泰餐，
好，
然后去北大还有北外逛一逛。
อืม
好，
ก็จะบอกว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาเรียนคะที่มหาลัยนี้นะครับ ก็คือติดต่อพี่ลอร่าได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่คนสวยเยอะมากๆ คนหน้าตาดีเยอะมาก ส่วนคนไหนที่แบบสนใจเกี่ยวกับการมาเรียนจีน เกี่ยวกับด้านการแสดงอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาที่ชวนเมต้าเชนะครับ
งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
拜拜，
บ๊ายบาย โอเค
拜拜。
ไป